สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมการติดตั้งระบบพลังงานโซลาร์เซลล์สูบน้ำบ่อบาดาล เป็น สเมิร์ท single phase สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองแรง สอง นิ้ว ยี่ห้อ FOG กบตัวเขียวนะครับ ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ สาม แรงนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย สองโมงครึ่ง วัดโวลต์ลอยได้ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด โวลต์ แผงโซล่าเซลล์ แปด แผง เป็น half cell แบบ mono นะครับ สี่ร้อยสิบ วัตต์ ก็จากแผงบนหลังคานะครับ ลงมาที่ คัทเอาท์ สามสิบ แอมป์นะก็เข้ามาที่เบรกเกอร์ surge protection กันฟ้าผ่านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะกันได้จริงหรือเปล่า ก็ใส่ไว้ให้เจ้าของอุ่นใจนะครับ รวมทั้งตัวเราด้วยนะครับ แล้วก็ลง ground ของสเมิร์ทที่นี่นะครับ ในตู้ control ก็จะมีพัดลมระบายอากาศเมื่อเกิดความร้อนนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงครึ่งก็ทำงานได้ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับที่ที่ที่สูบมานะครับ หน้าตู้ก็จะมีไฟบอก สถานะการทำงานให้ด้วยนะครับ ที่บ้านสาเศรษฐีตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ บ้านของคุณพี่ชลิน แผงโซลาร์เซลล์ half cell mono แปดแผง อยู่บนหลังคานี้นะครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ บ่ายสองโมงครึ่ง ไปดูน้ำครับ สเมิร์ทสองแรงสองนิ้ว บ่อบาดาลสี่นิ้ว ลงไปที่ยี่สิบเมตรนะครับ ก็ได้น้ำแรงกว่าไฟฟ้า เพราะว่าที่นี่ไฟฟ้าตกเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด โวลต์นะครับ แต่สูบน้ำได้ไม่แรงนะน้ำถ้าเป็นไฟฟ้าสูบก็จะตกอยู่แค่ตรงหัวไม้กระดานนะ ตอนนี้ก็พุ่งไปไกลเลยนะครับก็ได้น้ำเยอะอยู่นะครับ ที่นี่ทำสวนนะครับ มีสวนมะนาว มะม่วง มะพร้าว อินทผลัมนะครับ ก็มีเยอะอยู่ นี่ในช่าง ช่างอะไรวะเนี่ย ช่างบอย ลืมเลยว่าบอย ลืมบอกอะไรอีกรายละเอียดมีอะไรอีกไหม นี่บ้านพี่ชลินนะครับ บ้านพี่ชลิน พาดูบ้านหน่อย นี่ครับ ไปไหนซะแล้วก็ไม่รู้นะจะสัมภาษณ์ซะหน่อยเถอะ ไปซะแล้ว ทานข้าว อ๋อไปทานข้าว ครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ติดตามได้ทาง YouTube นะครับ อนุสรณ์โซลาร์เซลล์ มีสอง YouTube นะครับ อนุสรณ์โซลาร์เซลล์หนึ่งกับอนุสรณ์โซลาร์เซลล์สอง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ